สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูพานท้าย ไม้สัก เป็นด้ามสั้นต่อท้ายพับนะครับ ใส่ชุด ซี แซด สี่ห้าเจ็ด นะครับ ตัวนี้ลูกค้ารับพร้อมท้ายพับด้วยนะครับ นี่เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยครับ รับทำทรงตามสั่งนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.